สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับติ๊กเหมือนเดิมนะคะไปพาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าป่านะคะ วันนี้มาเข้าป่าหาดูนะคะ ว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะ เรามานะคะ มาเข้าป่ากับติ๊กกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า นี่ค่ะ ก็เป็นป่าในเมืองนะคะ ก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ <laughs> ดู มืดอยู่นะคะ เพราะต้นไม้ตอนนี้มีแต่ใบไม้นะคะ วันนี้ติ๊กก็อยู่ที่ป่าอยู่นะคะ มาดูว่า เห็ดออกบ้างหรือยังนะคะ แต่ตอนนี้เดินมานะคะ ก็มาเจอนะคะ เจอต้นนี้นะคะ ไม่รู้ใช่ ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรคะเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ต้องหาไม้สอยนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าจะเอาถึงไหมเพื่อนๆ <laughs> มาดูว่าเป็นเห็ดอะไรหรือเปล่านะจ๊ะว่าชื่ออะไร โอ้ยดอกใหญ่พี่น้องเลย นี่จ้ะ เห็ดอะไรเนาะพี่น้องเลย นี่ เดี๋ยวเราลองหาไม้ หาไม้สอยดูนะคะ ได้ไม้แล้วจ้ะข้างๆพอดีเลยพี่น้องเลย นี่ลองดูนะคะ โอ้ย ได้แล้วปื้อหล่นพี่น้องเลย <laughs> นี่ เห็ดอะไรเนาะนี่เนาะพี่น้องเลย นี่จ้ะ โอ้ยดอกใหญ่เลยพี่น้องที่ใส่ถุงมือก่อน โอ้ยพี่น้องเลย นี่ อาด เห็ดไหมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเลย ที่ไปสืบดูมาแล้วพี่น้องเลย ไปสืบมาดูมาแล้วนะจ๊ะเป็นเห็ดที่กินได้นะจ๊ะ อู้แต่ดอกใหญ่หนักมากพี่น้องเลย ชื่อเห็ดหลังไก่ฟ้าจ้านี่นี่ เห็ดหลังไก่ฟ้าป้าสมพอมันงาม นี่ เห็ดหลังไก่ฟ้าพี่น้อง อุ้ยงามจริงเลยจ้ะนี่ นี่ ด้านบนมีอีกสาม สามดอกพี่น้องเลย แต่สูงมากพี่น้อง ทำไมจะเอาได้ <laughs> นี่จ้ะด้านบน สามดอกสวยๆโอ้ยนี่ เห็ดหลังไก่ฟ้าพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่จ้ะ โอ้ยงาม ให้เขาอยู่ตรงนั้นก่อน เราไปหาดูต้นอื่นกันก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้แล้วนี่ สวย สวยสวยสวยเห็ดหลังไก่ฟ้านะจ๊ะนี่ เป็นอย่างนี้นี่เองนะจ๊ะ ด้านล่างก็เหมือนจะมีอยู่จ้ะ เหมือนมันจะขึ้นนานแล้วนี่พี่น้อง นี่ สองดอกใหญ่ๆอยู่ มันมีต้นนี้แล้วต้นต่อไปต้องมีอีกพี่น้อง <laughs> มาหาดูกันนะจ๊ะ มา โอ้ย นี่นะจ๊ะก็เป็นป่า ป่าในเมืองนะจ๊ะ ป่านี่ <laughs> นี่ละจ้ะ โอ้ย เสียงไม้ไหม <laughs> โอ้ย มา ส่งเสียงให้คอยกลัวเถอะหรอ <laughs> นี่จ้ะ มา เข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะวันนี้ จากจะออกยัง อืม เหมือนนี่ก็ใช่พี่น้องเลย แต่มันเหมือนมันแก่แล้ว นี่ นี่จ้ะ นี่ที่เดินผ่านเมื่อกี้เห็นแวบๆแต่แม่สังเกตพี่น้องโอ้ยนี่นี่ น่าจะเหมือนกันพี่น้อง นี่ เห็ด โอ้ยดอกแม่พี่น้องเลยนี่จ้ะ เห็ดอันนี้ เห็ดหลังไก่ฟ้าพี่น้อง ป๊าด งามคักแท้พี่น้องเลย ดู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  มันใหญ่โพด โอ้ยดูมือติ๊กพี่น้องเลยกับเห็ด ป๊าดพี่น้อง นี่ โอ้ยใหญ่กระดอกกระเดียดูเถอะ เนี่ยจ้ะ เห็ดหลังไก่ฟ้า เขาบอกกินได้จ้ะ แต่ติ๊กยังไม่เคยกินเลยเห็ดอันนี้พี่น้องเลย นี่ ต้นไม้ ป๊าดพี่น้อง มันคือมาใหญ่คักแท้เอาเอาเอา ให้เขาอยู่ไป <laughs> ลองดู ใหญ่นะพี่น้องเลย โอ้ยดูดอกมันพี่น้อง ป๊าดดอกเห็ดพี่น้อง ป๊าดดูดู งามงามงาม ไปเราไปหาดู ต้นอื่นกันต่อพี่น้องเผื่อจะมีอันอ่อนกว่านี้ นี่มันมันใหญ่มันแก่แท้พี่น้องเลย นี่พี่น้อง มาถึงอีกต้นหนึ่งแล้ว เหมือนจะมีเหมือนกันเห็ดไก่เห็ดหลังไก่ฟ้าอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ยนี่ มันนี่ดอกมันจะน้อยกว่าพี่น้อง มาดูใกล้ๆกันจ้ะ นี่ เจออีกแล้ว หนึ่งดอกพี่น้อง นี่ เห็ดหลังไก่ฟ้าอีกหนึ่งดอก ป๊าดเอายากเถอะพี่น้องเลยนี่ นี่อีกหนึ่งดอกพี่น้อง เห็ดหลังไก่ฟ้า นี่ โอ้ย ป้าดพี่น้อง <laughs> เห็ดหูหนูก็ยังมีอยู่พี่น้องเลย <laughs> อ๋อเห็ดหูหนูไหม อ้าว งามๆพี่น้องเลย ป้าดพี่น้องนึกว่าหมดแล้ว นี่จ้า เห็ดหูหนูพี่น้องเลย นี่ โอ้ยนึกว่าหมดแล้วพี่น้อง ยังมีอยู่ นี่จ้าเห็ดหูหนูพี่น้องเลย นี่ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดหูหนูนี่ มีอีกไหมมีพี่น้องมี นี่ อืม ตรงนู้นก็มีพี่น้องเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนใกล้ๆกัน อ่ะ เจอทั้งเห็ดหลังฟ้าทั้งเห็ดหูหนูเลยพี่น้องเลยนี่ นี่จ้าเห็ดหูหนู ดอกกำลัง งามเลยพี่น้องเลย อืม เห็ดหูหนู กำลังขึ้นก็มีพี่น้อง ว้าไม่รู้มันจะขึ้นหนาร้อนพี่น้องเห็ดหูหนู นู่น ตรงนู่นก็มี เดี๋ยวไปดูกัน เดินทีละฝั่งก่อน มีอีกไหม โอ้นี่นะมันกำลังสวยพี่น้องเลย เห็ดหูหนู นี่ โอ้ยเดี๋ยวไปใส่กระพัดผักบุ้งพอดีเลยพี่น้องเลย มีอีกไหมฝั่งนี้ <laughs> ต้องหาดีๆมันมืด <laughs> ใบไม้มันเยอะหนาร้อน หมดแล้วตรงฝั่งนี้ โอ้ยตรงนี้ก็ขึ้นพี่น้องเลย เดี๋ยว เข้าไปดูกัน เดินต้องระวัง <laughs> เดี๋ยวเจอไอ้ ต้นจำแยจะคันขาอีกแหละพี่น้องเลย โอ้ย นี่ นี่ก็เห็ดหูหนูหมดพี่น้องเลยนี่ นี่จ้ะ เห็ดหูหนู เหมือนมันจะแห้งโอ้ยเขาเอายาก หวังหนาหนาวที่มาเก็บตรงนี้เยอะอยู่เห็ดหูหนูพี่น้องเลย นี่อ่ะ เดี๋ยว ไปหาดูตรงนู้น กำลังงามเลยพี่น้องเลย นี่จ้าพี่น้อง เห็ดหูหนู นี่ นี่จ้ะ เห็ดหูหนู ได้แล้ว ตรงนี้ล่ะ โอ้นี่มันจะ แก่แล้วพี่น้องเลย นี่โอ้ย นี่มันแก่แล้ว นี่ นี่ละจ้ะ ป่ะที่นี่ ไปหากันต่อพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง <coughs> มาจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้าเห็ดหลังไก่ฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยดอกนี่ไหม มีสองดอกพี่น้องเลย นี่อีกดอกหนึ่งนี่ นี่จ้า นี่ โอ้ยงามพี่น้อง เห็ดหลังไก่ฟ้าจ้าได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้แสดงว่าป่านี่ตอนนี้ มีเห็ดหลังไก่ฟ้าเยอะพี่น้องเลย นี่ <laughs> เจออีกแล้ว <laughs> พี่น้องอะ นี่ เห็ดหูหนู ว้าพี่น้องเลยเห็ดหูหนู นี่ นี่ข้างๆกันพี่น้อง อืม อุ้ย กำลังเกิดเลยพี่น้องเลย นี่จ้ะเห็ดหูหนู นี่ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง เอาดอกใหญ่ตรงนี้มันก่อนพี่น้องเลย นี่ ดอกใหญ่พี่น้อง นี่จ้า เห็ดหูหนูพี่น้อง ทั้งเห็ด ไก่หลังฟ้าปีกไก่หลังฟ้าทั้งเห็ดหูหนูมือนี่พี่น้องเลย โอ้ย นี่ละจ้ะ ใส่ถุงผ้าก่อนพี่น้อง นี่ละจ้ะ ก็เป็นการเก็บเห็ด ของ Tik ในวันนี้นะจ้ะ นี่ละจ้ะพี่น้องก็เป็นการเข้าป่านะคะ ในวันนี้นะคะ หาเห็ดนะคะ ก็ได้เห็ดสองอย่างนะคะ วันนี้เห็ดหูหนูกับเห็ดเอ่อ หลังไก่ปีกหลังไก่ฟ้านะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ